อย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่าหากคนเราทำผิดกฎหมาย สุดท้ายก็ต้องจบอยู่ที่การเข้าคุก นักโทษจะขาดอิสรภาพ และถูกกักขังไว้ภายในเพื่อปรับปรุงตัวเองเพื่อรอโอกาสในการกลับมาใช้ชีวิตปกติอีกครั้ง แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคุกจะมีมาตรการและขั้นตอนที่ดีเสมอไป เพราะบางครั้งมันก็มากับความรุนแรงในห้องขัง แบบที่คนภายนอกแบบเราไม่มีทางรู้ และเรียกได้ว่าโหดสุดๆเลยล่ะ ว่าแต่จะมีที่ไหนบ้างฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe และไปดูพร้อมกันเลย 1. เรือนจำแบล็กดอลฟิน หลายคนคงเคยได้ยินประโยคที่ว่ารัสเซียนั้นโหด ฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยว่าถ้ามีใครเข้าไปอยู่ในคุกรัสเซียจะเจอกับอะไรบ้าง โดยเฉพาะคุกแบล็กดอลฟินที่ตั้งอยู่ใกล้ชายแดนคาซัคสถาน สถานที่คุมขังนักโทษที่ว่ากันว่าโหดและอันตรายที่สุดในรัสเซีย โดยส่วนใหญ่ที่นี่จะคุมขังผู้กระทำผิดที่มีความรุนแรงขั้นสูง นักโทษที่นี่ส่วนใหญ่จึงได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต แม้กระทั่งในช่วงเวลาที่ถูกย้ายไปยังพื้นที่อื่นภายในคุก นักโทษจะต้องเดินท่าก้มศีรษะ และมีเจ้าหน้าที่ประกบทุกฝีก้าวเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาสำรวจทางหนีไปไหนได้ นอกจากนี้ห้องขังยังมีขนาดเล็ก และถูกออกแบบให้ไม่มีช่องโหว่สำหรับการหลบหนี นักโทษจะถูกขังอยู่ในห้องที่มีประตูเหล็กหนาแน่น พร้อมกล้องวงจรปิดที่เฝ้าดูตลอด 24 ชั่วโมง พวกเขาได้รับอนุญาตให้เดินออกมาในพื้นที่จำกัดเพียง 90 นาทีต่อวันเท่านั้น ยิ่งประกอบกับที่นี่ที่มีอากาศที่หนาวเหน็บของรัสเซีย ก็ทำให้การใช้ชีวิตที่นี่ยากลำบากเข้าไปอีก 2. เรือนจำ ADX Forest นี่คือสถานที่ที่รับสมญานามว่าคุกหนีไม่ได้ แห่งเทือกเขาร็อกกี้ เรือนจำ ADX Forest นับเป็นหนึ่งในเรือนจำที่มีมาตรการความปลอดภัยสูงสุดในสหรัฐอเมริกา ที่ตั้งอยู่ในรัฐโคโลราโด ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ที่แม้แต่ความหวังก็ยังหายไป ที่นี่คือปลายทางสุดท้ายของนักโทษที่ถูกตัดสินว่าอันตรายที่สุดในโลก มันถูกออกแบบมาเพื่อควบคุมและกักขังนักโทษที่ถือว่าไม่มีความหวังในการปรับตัวเข้ากับสังคม มาตรการความปลอดภัยที่ว่ากันว่าไม่มีใครเทียบได้ ห้องขังทุกห้องสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กที่แข็งแกร่ง พร้อมกล้องวงจรปิดและประตูที่ควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างเข้มงวด ทุกการเคลื่อนไหวของนักโทษถูกติดตามตลอด 24 ชั่วโมง นักโทษแต่ละคนจะถูกขังอยู่ในห้อง 7x12 ฟุต ที่มีหน้าต่างเล็กๆเพียง 4 นิ้ว เพื่อให้เห็นเพียงเสี้ยวของท้องฟ้าเท่านั้น นักโทษส่วนใหญ่ใช้ชีวิตในห้องขังของเขาเกือบ 23 ชั่วโมงต่อวัน โดยมีเพียง 1 ชั่วโมงเดียวที่อนุญาตให้ออกมาในพื้นที่เดินเล่นเล็กๆ ซึ่งยังคงล้อมรอบด้วยกำแพงสูง อีกทั้งนักโทษจะไม่ได้พบหน้าเพื่อนร่วมห้องขังเลย เพราะทุกอย่างออกแบบมาเพื่อแยกให้พวกเขาออกจากกัน ซึ่งทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับความเงียบ และโดดเดี่ยวอย่างยาวนาน นำไปสู่การที่บางคนต้องเผชิญกับปัญหาทางจิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ 3. เรือนจำโฮแมน ลองนึกภาพสถานที่ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด ความหวาดกลัว และความสิ้นหวัง ที่นี่คือโฮแมน คุกที่ขึ้นชื่อเรื่องความรุนแรงและความโหดในระบบเรือนจำสหรัฐที่ตั้งอยู่ในรัฐแอละแบมา ที่นี่ไม่ได้เป็นแค่สถานที่คุมขังนักโทษธรรมดา แต่เป็นเหมือนคุกนรกที่ใครก็ตามเข้าไปต้องเผชิญกับชีวิตที่ไม่มีความหวัง ไม่ว่าจะเป็นสภาพความเป็นอยู่ของนักโทษ และความรุนแรงที่เกิดขึ้นภายในคุก คุกที่นี่เคยรองรับนักโทษมากกว่า 1,000 คน แต่ทรัพยากรที่จำกัดทำให้เกิดปัญหาแออัด ความขาดแคลนเจ้าหน้าที่ที่เรือนจำ และสภาพแวดล้อมที่อันตราย ทั้งการต่อสู้ระหว่างกลุ่มอิทธิพล และความรุนแรงระหว่างนักโทษเอง รวมถึงเหตุการณ์จลาจลที่เกิดขึ้นในปี 2016 ที่สร้างความเสียหายอย่างหนัก นอกจากนี้ภายในแห่งนี้ก็ไม่เคยเอื้ออำนวยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ความร้อนในฤดูร้อนที่รุนแรง ห้องขังที่คับแคบและการดูแลด้านสุขภาพที่ขาดประสิทธิภาพ ล้วนสร้างแรงกดดันทางจิตใจให้กับนักโทษ และอาจเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดอัตราการเกิดเหตุรุนแรงในคุกสูงเพิ่มขึ้นมากอีกด้วย 4. เรือนจำกัวตานาโม นี่คือคุกที่มีชื่อเสียงแพร่หลายไปทั่วโลก ไม่ใช่เพราะที่นี่มีระบบจัดการที่ดี แต่เพราะความเข้มงวด และความลึกลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังประตูที่ปิดตาย เรือนจำกัวตานาโม เรือนจำที่ว่านี้ตั้งอยู่บนเกาะคิวบา ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่คุมขังที่เป็นที่ถกเถียง และน่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ ที่แห่งนี้ถูกก่อตั้งในปี 2002 โดยรัฐบาลสหรัฐ เพื่อใช้เป็นสถานที่คุมขังของผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย และเนื่องจากที่นี่ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายของสหรัฐอย่างเต็มรูปแบบทำให้สามารถใช้มาตรการเข้มงวดได้อย่างอิสระ ที่นี่ถูกมองว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง นักโทษที่นี่ถูกคุมขังโดยไม่มีการพิจารณาคดี หลายคนถูกกักตัวนานหลายปีโดยไม่มีข้อกล่าวหาที่ชัดเจน ไม่ต้องพูดถึงสภาพความเป็นอยู่ของพวกเขา จะเต็มไปด้วยความกดดัน และการควบคุมที่เข้มงวดมากแค่ไหน พวกเขาจะต้องอาศัยอยู่ในห้องขังที่แคบ มีการสอดส่องทุกการเคลื่อนไหว และได้รับอนุมัติให้ออกมาในห้องขังภายในไม่กี่ชั่วโมงต่อวัน แค่นี้ก็เพียงพอให้หลายคนไม่มีทางอยากเข้าไปแน่นอน 5. เรือนจำจูเลียทัสไวเลอร์ ในโลกมีกฎหมายและความยุติธรรม เรือนจำควรจะเป็นสถานที่ที่นักโทษได้รับการแก้ไขพฤติกรรม และเตรียมพร้อมกลับเข้าสู่สังคมอย่างมีศักดิ์ศรี แต่สำหรับบางคนเรือนจำกลับกลายเป็นสถานที่เปรียบเสมือนนรกบนดิน และเรือนจำจูเลียทัสไวเลอร์เป็นหนึ่งในเรือนจำที่สะท้อนถึงความมืดมนของระบบยุติธรรมสหรัฐได้อย่างชัดเจน โดยเรือนจำแห่งนี้ตั้งอยู่ในรัฐแอละแบมา สหรัฐอเมริกาก่อตั้งขึ้นในปี 1942 และตั้งชื่อเรือนจำตามนักปฏิรูปการศึกษา และสิทธิสตรีที่มีชื่อเสียง แต่อย่างไรก็ตามเรือนจำแห่งนี้กลับกลายเป็นที่รู้จักในฐานะเรือนจำหญิงที่อันตรายที่สุดในประเทศ ความอันตรายของเรือนจำนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากการก่อจลาจลหรือความรุนแรงระหว่างนักโทษเพียงอย่างเดียว แต่เรือนจำแห่งนี้มีประวัติการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างยาวนานหากใครกล้าเปิดเผยหรือร้องเรียน พวกเธอมักจะถูกลงโทษอย่างรุนแรงและถูกข่มขู่ให้เงียบ ซึ่งการละเมิดเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำๆ และถูกซ่อนเร้นในใต้เงามืดของกำแพงเรือนจำ ที่ฟังยังไงก็ดาร์กไม่เบาเลย 6. เรือนจำลาซาบาเนตา สถานที่ที่มีคำว่าอยู่รอดไม่ใช่แค่เป้าหมาย แต่เป็นการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด นี่คือเรือนจำลาซาบาเนตาหรือที่รู้จักในชื่อคุกโหดแห่งเวเนซุเอลาหนึ่งในเรือนจำที่มีชื่อเสียงด้านความอันตราย ความแออัดและความรุนแรงที่ไม่อาจลืมเลือน โดยตั้งอยู่ในเมืองมาราไกโบ มันเป็นคุกที่กักขังนักโทษเกินขีดจำกัดของสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างมหาศาล คุกแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อรองรับนักโทษเพียงประมาณ 700 คน แต่กลับต้องรองรับผู้ต้องขังมากกว่า 3,000 คน สภาพแวดล้อมจึงเต็มไปด้วยความแออัด และความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้เพื่อแย่งชิงพื้นที่ อาหารหรือทรัพยากร ความโหดร้ายและน่าสะพรึงกลัวของที่นี่ คือการที่คุกนี้มีการควบคุมที่หละหลวม เจ้าหน้าที่มีจำนวนไม่เพียงพอ และมักถูกข่มขู่หรือควบคุมนักโทษที่มีอิทธิพล ฉะนั้นใครที่ได้เข้าไปก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี ไม่อย่างนั้นคงได้อยู่ไม่กี่วันแน่ 7. เรือนจำทาสเคน ในเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอย่างทาสเคน เมืองหลวงของอุซเบกิสถาน มีเรือนจำหญิงแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ ซึ่งแทบไม่มีใครรู้เลยว่าข้างหลังกำแพงที่แข็งแกร่งนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรือนจำหญิงทาสเคนถูกมองว่าเป็นหนึ่งในเรือนจำที่อันตรายและโหดร้ายที่สุดในภูมิภาคเอเชียกลาง โดยความอันตรายของเรือนจำแห่งนี้ เริ่มจากสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายและแออัด ผู้ต้องขังหญิงหลายคนต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เพียงพอสำหรับจำนวนคน มีรายงานว่าหลายคนต้องนอนซ้อนกันในพื้นที่ที่จำกัดมากๆ และสภาพที่เต็มไปด้วยฝุ่นและสกปรกทำให้เกิดโรคระบาดหลายครั้ง ผู้ต้องขังมักถูกละเลยเมื่อเกิดจากการบาดเจ็บหรือเจ็บป่วย แม้แต่โรคที่ซับซ้อนก็สามารถฆ่าชีวิตผู้ต้องขังได้เพราะการขาดแคลนยา หรือการรักษาที่ล่าช้า ซึ่งรวมถึงการถูกขังเดี่ยวในห้องที่ไม่สามารถทนได้ สภาพแวดล้อมของการถูกกดขี่ทางจิตใจนี้ทำให้ผู้ต้องเผชิญเกิดความหวาดกลัว โดยไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าชีวิตของพวกเธอจะถูกกดดันไปทางไหนเลย 8. เรือนจำเกาะเปปัก เกาะเล็กๆที่ถูกล้อมรอบด้วยน้ำแข็งและหนาวเหน็บของไซบีเรีย เป็นที่ตั้งของเรือนจำที่โหดร้ายและโดดเดี่ยวที่สุดในโลก เรือนจำเกาะเปปักแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่กำแพงและรั้วลวดหนาม แต่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติที่เป็นอุปสรรคในการหลบหนีอย่างแท้จริง ฤดูหนาวที่นี่ยาวนานและอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์ทำให้เกาะนี้กลายเป็นขุมนรกที่นักโทษต้องทนอยู่ คุกแห่งนี้ออกแบบมาเพื่อกักขังนักโทษที่มีโทษร้ายแรงที่สุด นักโทษที่ถูกส่งมานี้แทบไม่มีความหวังในการกลับไปสู่สังคมอีกเลย เพราะการกักขังในนี้ ไม่ใช่แค่การแยกตัวออกจากโลกภายนอก แต่มันคือการถูกตัดขาดจากทุกอย่าง นักโทษต้องอยู่ในพื้นที่จำกัดเกือบ 23 ชั่วโมงต่อวัน การออกกำลังกายหรือการเดินเล่นเกิดขึ้นในกรงเล็กๆ ที่อยู่กลางแจ้ง ซึ่งล้อมรอบด้วยกำแพงสูงที่ทำให้มองไม่เห็นอะไรนอกจากท้องฟ้า การถูกขังเดี่ยวและสภาพอากาศที่หนาวเหน็บทำให้นักโทษต้องเผชิญกับความเหงาและความกดดันทางจิตใจอย่างรุนแรง เกินกว่าที่เราจะจินตนาการถึงเลยแหละ และนี่คือทั้งหมดของเรือนจำที่มีความโหดและความอันตราย แบบที่ใครก็ไม่ต้องอยากเข้าไป ถ้าทุกคนดูคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีจ้า